ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรคเน่าจากแบคทีเรีย โรคผลเน่า โรคใบไหม้ใบจุด โรคกาก ใบแห้งเน่า ใบซีดเมล็ดแห้ง โรคไส้แดง โรคตากบตาเสือ โรคเหี่ยวเขียว เหี่ยวเหลือง โรคแอนแทรคโนส โรคดอกร่วง โรคผลเน่า ราดำ ราสีชมพู ราน้ำค้าง ราสนิม โรคสแคบ กล้าเน่ายุบ สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ ที่ผมอาจารย์แว่นได้อ่านไปเมื่อกี้นั้นก็คือ คุณสมบัติของ หัวเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ ที่จะสามารถในการเอามาใช้กำจัดและก็ป้องกันโรคต่างๆที่ว่ามา ก็มีตัวหนึ่งแถมด้วยก็คือโรคตายพรายในกล้วย ซึ่งเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียม อันนี้จะไม่มีสารเคมีใดๆที่จะไปกำจัดเชื้อราชนิดนี้ได้ แต่ บาซิลลัส ซับทิลิสมีคุณสมบัติในการที่จะป้องกันและก็กำจัดโรคตายพรายในกล้วยได้ด้วยอาจารย์แว่นก็จะพามาดูวิธีในการ ขยายเชื้อสดนะครับ อันนี้มันเป็นเชื้อแห้ง มันมีจำนวนจำกัด หากเรานำไปใช้เลย มันก็ไม่ครอบคลุม พื้นที่ในแปลงเกษตรของเรา แต่ถ้าเราเอามาขยายให้มันเป็นเชื้อสด ก็เป็นการเพิ่มปริมาณ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเวลาเราเอาไปใช้เชื้อสดมันจะทำงานได้เลยทันที ทีนี้ก่อนอื่นเราก็มาดูนะครับว่าสิ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในกระบวนการนี้มีอะไรนะครับ อันแรกเลย อันนี้เป็นหัวเชื้อชนิดแห้ง บาซิลลัส ซับทิลิสนะครับ ขนาด 100 กรัม อันนี้เป็นสาหร่ายผงนะครับ เราจะใช้ อยู่ที่ 100 กรัมเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น นมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็จะใช้อยู่ 2 กระป๋อง ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว หรือว่าจะใช้น้ำตาลอ้อย นะครับ ก็บด ให้เป็นที่เรียบร้อยจะใช้ที่ 100 กรัม แล้วก็นี่ไข่ไก่ จะเป็นไข่เป็ดก็ไม่ว่ากันนะครับ ใช้ที่ 3 ฟอง ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มลมหรือว่าปั๊มออกซิเจนที่ใช้ในตู้ปลา แล้วก็ถัง ที่สามารถบรรจุน้ำได้ 20 ลิตร แต่ว่าควรที่จะใช้ถังที่มีขนาดใหญ่ สามารถใช้บรรจุน้ำได้เกินกว่า 20 ลิตร อาจจะเป็น 30 ลิตร 50 ลิตร เพื่อที่ว่าจะให้มันมี ที่ว่าง แล้วตัวต่อมานะครับ อันนี้เป็นน้ำสะอาดจำนวน 20 ลิตร ทีนี้เราก็ มาลงมือทำกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเทน้ำใส่ถังก่อนนะครับ นั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปในถัง นี่เป็นไข่3ฟองนะครับ ตีให้แตกแล้วก็เทลงในถังเลย ต่อมาก็จะใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็อันนี้เป็น สาหร่ายผง นมจืดนะครับ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมให้มันเข้ากัน ทีนี้ก็จะใส่ หัวเชื้อแบคทีเรีย ขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นขั้นตอนของการให้ออกซิเจนนะครับ คือเราจะทำการ เพาะเชื้อไว้อยู่ในถังนี้ 48 ชั่วโมง หรือว่า 2 วัน ซึ่งในกระบวนการขยายเชื้อนั้นมัน มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ดังนั้นจึงต้องใช้ ปั๊มออกซิเจนนี้ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้นะครับ อีก 2 วัน เราก็จะมา ถ่ายจากในถังนี้ออกไปบรรจุใน ภาชนะที่ สามารถเก็บได้อย่างมิดชิด ก็จะเป็นพวกแกลลอน ก็ถือว่าครบกำหนด 2 วันหรือว่า 48 ชั่วโมง ตามที่ทางผมจารย์แว่นได้ทำการเพาะขยายเชื้อบาซิลลัส ซับทิลิสเอาไว้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดูว่าเชื้อบาซิลลัส ซับทิลิสที่ทำการขยายไว้นั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ถ่ายเข้ามาเก็บไว้ในถังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปิด เครื่องก่อน ทีนี้จะเปิดฝาดู ว่าจะเป็นอย่างไร ว้าว จะเป็นฟองขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ อันที่จริงในการเก็บหัวเชื้อบาซิลลัส ซับทิลิสที่ได้ทำการเพาะขยายเป็นเชื้อสดนี้ สามารถที่จะเอาเก็บไว้อยู่ในถังใหญ่นี้เลยก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเอาใส่ในแกลลอน ก็เนื่องจากว่า มันจะสะดวกต่อการ เคลื่อนย้าย หรือว่าในการที่จะเก็บรักษาให้มันมิดชิด ในการเก็บนั้น ในรอบหนึ่งต่อการเพาะขยายเชื้อก็สามารถที่จะเอาเก็บไว้อยู่ได้นานที่ 30 วัน ซึ่งใน ห่วงระหว่างนี้ก็ทำการเปิดฝา แล้วก็หาอะไรมาคน หรือว่า 2-3 วันก็คนครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการนำไปใช้นั้น ก็ อัตราส่วนที่ 200 ถึง 500 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ก็เอาไปฉีดพ่น ซึ่งระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็เป็นช่วงเช้า ยิ่งเช้ามืดที่ยังไม่มีแสงแดดได้ยิ่งดีนะครับ หรือว่าหากจะพ่นในช่วงเย็นก็ ช่วงที่แดดมันอ่อนๆ เจ้าหัวเชื้อบาซิลลัส ซับทิลิสนี้มันก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันกับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาได้นะครับ ซึ่ง เจ้าเชื้อ2ชนิดนี้มันมีคุณสมบัติคล้ายๆกัน โดยการกำจัด โรคพืชที่เกิดจากเชื้อราต่างๆได้นะครับ ส่วนเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการ ใช้หรือว่าในการ ป้องกันรักษาโรคอะไรนั้น เดี๋ยวหากมีโอกาสทางผมจารย์แว่นก็จะได้มาทำเป็นคลิปหรือว่าเอามานั่ง คุยเพื่อที่จะ อธิบายเนื่องจากว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะยาวอยู่ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ ติดตามรับชมคลิปนี้ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป หากเห็นว่ามันมีประโยชน์อยากแบ่งปันให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็กดแชร์กันออกไป และที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ FC ทางช่องวิถีชาวบ้าน ก็ฝากกดติดตามฝาก กดกระดิ่ง ทางคุณจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ